วันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และตัวแทนชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์ ชุมชนเมืองสีขาวปลอดยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ณ บริเวณลานจอดรถวัดชัยนาวาส ถึงอาคารโดม เจ็ดสิบ ปี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี และเข้าร่วมพิธีเปิด กิจกรรมสุพรรณบุรีสีขาวปลอดยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายณัฐภัส สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ ณ อาคารโดม เจ็ดสิบ ปี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี
คือภาระที่ยิ่งใหญ่ ภาคภูมิใจเป็นเกียรติเพื่อชาติไทย